อัตราส่วนที่เท่ากัน เราจะหา ได้นะครับจากการ จากการคูณ ก็อย่างเช่นครูมีอัตราส่วน สองต่อ สาม อันนี้อัตราส่วนที่หนึ่ง ครูอยากได้อัตราส่วนที่เท่ากันอีกสองตัว โดยใช้วิธีการคูณครูก็นำตัวเลขมานะครับหนึ่งตัว มาคูณทั้งสองและสามก็จะได้
สองสามสิบสี่
สมมติครูเอา เอา สี่เนาะมาคูณ สี่คูณ สองคูณสี่แล้วก็สามก็คูณกับ สี่ด้วยจะได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ อ่าสี่ คูณสองได้แปดต่อ สามสี่
สอง
สิบสอง อ่ะอีกตัวหนึ่งอยากได้อัตราส่วนอีกตัวหนึ่งครูเอาสองคูณ ห้าแล้วกัน ต่อสามคูณ
ห้า
ห้าก็จะได้ สองคูณห้าได้สิบต่อสามคูณห้าได้
ห้า
สิบห้าแค่นี้นะครับ ไม่ได้ยาก อัตราส่วนที่เท่ากันหาได้จากการเลยครับ การคูณนะครับใช้จำนวนเต็ม หนึ่งจำนวนคูณ กับอัตราส่วนของเรา